เนื้อคู่ของคนเกิดวันพฤหัสบดี เนื้อคู่ของคนเกิดวันพฤหัสบดีนะคะ มักจะเป็นคนที่มีความคิดเป็นผู้ใหญ่นิดนึง มีความมั่นคงค่ะ แล้วก็มีความรับผิดชอบที่ดีมากๆ เพราะว่าคนเกิดวันพฤหัสบดีเนี่ยจะมีลักษณะนิสัยก็คือจะเป็นผู้นำชอบช่วยเหลือ แล้วก็มีความคิดที่สร้างสรรค์ ดังนั้นเนื้อคู่ที่เหมาะสมจะมีลักษณะดังนี้ค่ะ 1. มีความรับผิดชอบ แล้วก็มีความเป็นผู้ใหญ่ อันนี้สำคัญมาก เพราะว่าคนเกิดวันพฤหัสบดีเนี่ยต้องการเนื้อคู่ที่มีความมั่นคง มีความคิดเป็นผู้ใหญ่ ไม่ใช่ความคิดแบบเด็กๆนะคะ มีการวางแผนอนาคตแล้วก็ชีวิตไว้อย่างแบบแน่วแน่มั่นคง แล้วก็สามารถพึ่งพาได้ เนื่องจากพวกเขาเป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูง และก็มักจะมองหาคนที่สามารถแบ่งปันภาระ หรือว่ามีความคิดที่ซับซ้อน เรื่องของอนาคตคุยได้ปรึกษาได้ เขาจะชอบมากๆ 2. มีความคิดสร้างสรรค์แล้วก็มองโลกในแง่ดี เนื้อคู่ที่ดีสำหรับคนเกิดวันพฤหัสบดีเนี่ยควรจะเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ ไม่หยุดนิ่ง คิดอยู่ตลอดเวลา แล้วก็มีทัศนคติที่ดี ไม่ใช่คิดไปเรื่อยเปื่อย คือจะต้องคิดดีนะคะ มีการวางแผนที่ดี เพราะว่าคนที่เกิดวันพฤหัสบดีเนี่ยนะคะ ชอบการพัฒนาตัวเอง มักจะมองหาโอกาสใหม่ๆ ดังนั้นคู่ที่มองโลกในแง่ดีเนี่ยจะช่วยเสริมความมั่นใจ แล้วก็สนับสนุนพวกเขาได้เป็นอย่างดี 3. เป็นคนที่มีศีลธรรมแล้วก็มีจิตใจดี คนเกิดวันพฤหัสบดีเนี่ยมักจะให้ความสำคัญกับความถูกต้อง คุณธรรมในชีวิต เนื้อคู่ที่เหมาะสมก็เลยจะต้องเป็นคนที่มีจิตใจดี มีศีลธรรม มีความยุติธรรม ไม่เบี่ยงเบียนไปข้างใดข้างหนึ่ง ก็คือต้องอยู่ตรงกลาง ดูนะคะ อันไหนผิดอันไหนถูกนะ ไม่มีการเข้าข้างเด็ดขาด ซึ่งสิ่งนี้จะสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่เต็มไปด้วยความเคารพและก็ความเข้าใจได้เป็นอย่างดี 4. สามารถสนับสนุนในเรื่องของการทำงานแล้วก็เป้าหมายชีวิตได้ ด้วยความที่คนวันพฤหัสบดีเนี่ยมีความมุ่งมั่นในเรื่องงาน แล้วก็เป้าหมายชีวิต เนื้อคู่ที่ดีก็เลยจะต้องเป็นคนที่สนับสนุนอยู่เคียงข้าง เข้าใจเป้าหมายของเขา แล้วก็จะต้องช่วยกันนะคะ เสริมความมั่นใจ แล้วก็พัฒนาไปสู่ความสำเร็จร่วมกันให้ได้ เพราะฉะนั้นราศีที่เข้ากันได้ดีกับคนเกิดวันพฤหัสบดีก็คือ ราศีกรกฎและราศีมังกร ซึ่งทั้งสองราศีเนี้ยคือมีลักษณะที่มีความมั่นคง แล้วก็มีความจริงจังในสัมพันธ์ทำให้ความสามารถที่จะสร้างความสัมพันธ์ที่ดีที่มั่นคงแล้วก็ยั่งยืนได้ ก็เลยเหมาะนะคะที่จะเป็น2ราศีนี้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นราศีอื่น ถ้าเกิดว่าคุณรู้แล้ว และอยากจะเป็นเนื้อคู่ของคนเกิดวันพฤหัสบดีแล้วก็นะลองฟังดูแล้วก็ลองทำความเข้าใจ รับรองว่าคุณจะได้เป็นเนื้อคู่ของคนวันพฤหัสบดีแน่นอนค่ะ